เทศกาลเจนนี่รัชนก ปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนดราม่าเป็นพลังจากไลฟ์สดสู่การแบ่งปันสังคม คุณคิดว่าไลฟ์สดแค่การขายของเท่านั้น หรือไม่ ถ้าใช่คุณอาจพลาดเรื่องราวที่น่าทึ่งของ เทศกาลเจนนี่รัชนก ปรากฏการณ์ที่ร้อนแรงที่สุดในวงการไลฟ์คอมเมิร์ซไทยในช่วงนี้ ซึ่งไม่ได้เพียงแค่ยอดขายที่พุ่งสูงแต่ยังเป็นการใช้พลังจากดราม่าครอบครัวมาเปลี่ยนเป็นโอกาสและสร้างผลดีต่อสังคมอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ไม่ได้ใช้ความนิยมจากดราม่าเพียงแค่การดึงดูดผู้ชมแต่เธอได้นำพื้นที่ไลฟ์สดมาเป็นศูนย์กลางในการนำเสนอสินค้าสร้างความบันเทิงและสำคัญกว่านั้นคือการตัดสินใจนำบางส่วนของกำไรมหาศาลไปช่วยเหลือสังคมอาทิการทำบุญตามสถานที่ต่างๆโครงการต่างๆซื้อรถฉุกเฉินและให้เพื่อนๆดาราคนบันเทิงช่วยผลักดันแบรนด์เล็กๆสู่สายตาประชาชน แล้วทำไมเรื่องนี้จึงเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ เพราะเธอได้พลิกวิกฤตจากดราม่าเป็นโอกาสและสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เพียงแค่ดึงดูดผู้ชมแต่ยังสร้างผลดีต่อสังคมอีกด้วยตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เธอได้อัปเดตยอดขายรวม หก วันที่อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการที่เธอตัดสินใจนำบางส่วนของกำไรไปช่วยเหลือสังคม แต่คุณคิดว่าเรื่องนี้จะยั่งยืนได้นานแค่ไหน การที่เจนนี่สามารถรวมพลังจากดราม่าและความนิยมมาเปลี่ยนเป็นผลดีต่อสังคมนั้นเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับธุรกิจอื่นๆว่าไลฟ์สดไม่ใช่แค่การขายของแต่ยังสามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างผลดีต่อสังคมได้อีกด้วย คุณเห็นด้วยกับทิศทางนี้หรือไม่ ชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย